คะสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 และ 4/3 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เจอกับครูฝนอีกแล้วในภาคเช้าของการเรียนวิชาภาษาไทยค่ะในภาคเช้าๆแบบนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะโอเคพร้อมแล้วคุณครูขออนุญาต share screen นะลูกนะ โอเคค่ะวันนี้เนื้อหาของบทเรียนของเรานะคะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะนี่เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนกันว่าด้วยเรื่องของหลักภาษานะคะวันนี้เราจะเรียนนะคะหลักภาษาสาระที่4นะลูกนะหลักภาษาก็คือนะคะหลักการใช้ภาษาไทยนะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำได้อย่างถูกต้องวันนี้เราจะเรียนหัวข้อของการอ่านคำที่มีตัวการันคำที่มีตัวการันหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะเครื่องหมายทัณฑฆาตใช้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปดูความหมายกันก่อนนะลูกนะเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือการอ่านคำที่มีตัวการันนะลูกนะตัวการันหรือเครื่องหมายทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับนะคะบนหัวของพยัญชนะของคำนะคะด้านหลังของคำเพื่อห้ามเสียงของพยัญชนะตัวนั้นไม่ให้อ่านออกเสียงนะคะเมื่อเติมนะคะตัวการันลงไปบนหัวของพยัญชนะตัวใดพยัญชนะตัวนั้นก็จะห้ามเสียงหรือไม่ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนั่นเองนะคะเราไปดูประเภทของการใช้ตัวการันกันบ้างลักษณะของการใช้ตัวการันนะคะจะแบ่งออกเป็น3เพศ3ลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียนประเภทที่1ก็คือตัวการัน1ตัวประเภทที่2ตัวการัน2ตัวนะคะและประเภทที่3ตัวการัน3ตัวค่ะซึ่งลักษณะของการใช้ทั้ง3ประเภทนี้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะลูกนะ ประเภท1ตัวกับ2ตัวนี้จะเยอะมากนะคะแต่ประเภท3ตัวนี้ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะมีน้อยนะส่วนใหญ่จะปรากฏอยู่ในลักษณะของการเขียนสะกดคำซึ่งเป็นคำยากนั่นเองนะคะถ้าเป็นคำที่มีตัวการันก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆค่อนข้างที่จะวิเคราะห์นะคะไม่ค่อยจะออกเนาะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างนะคะเรื่องของการใช้ตัวการันแต่ละประเภทมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะซึ่งแต่ละประเภทนะคะเราก็จะทำการวิเคราะห์สังเกตนะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะเห็นลักษณะของการใช้คำตัวการันได้อย่างถูกต้องนะคะก็ต้องศึกษาบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะลูกนะพร้อมกับค้นคว้าประกอบจากพจนานุกรมนะคะก็จะทำให้เรามีความแม่นยำสามารถที่จะวิเคราะห์นะคะการเขียนการอ่านสะกดคำที่มีตัวการันได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะโอเคค่ะทีนี้เราไปดูนะคะตัวการัน1ตัวนะลูกนะได้แก่คำว่าอารมณ์นะคะก็จะใช้นอนเนนนะคะเป็นตัวการันเนาะ มหัศจรรย์ตัวนี้ก็จะใช้ยอยักษ์เป็นตัวการันประดิษฐ์ก็จะใช้ถอฐานเป็นตัวการันนะคะอัศจรรย์ใช้ยอยักษ์เป็นตัวการันค่ะ สร้างสรรค์ใช้คอควายเป็นตัวการันค่ะฉกรรจ์ชายฉกรรจ์ตัวนี้นะคะก็จะใช้จอจานเป็นตัวการันประสบการณ์ก็จะใช้นอนเนนเป็นตัวการันเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของตัวการันหลายคนถามว่าเอ๊ะคุณครูในเมื่อตัวการันน่ะอ่านใส่เข้าไปแล้วมันไม่อ่านออกเสียงหรือมันค่าเสียงพยัญชนะตัวนั้นใช่ไหมแล้วทำไมจะต้องเอามาเขียนคำด้วยอ่ะเพื่ออะไรในเมื่อมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะบางคนก็คิดแบบนั้นเมื่อไม่อ่านออกเสียงแล้วเอามาใส่ทำไมคำถามนะคะก็คำตอบก็มีอยู่ว่าการที่เราจะใช้คำในภาษาไทยนะลูกถึงแม้ว่าตัวการันของเราจะไม่ได้อ่านออกเสียงนะคะที่พยัญชนะตัวที่ใส่ตัวการันตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เราจำเป็นจะต้องเขียนเพื่ออะไรเพราะว่าเพื่อรักษารูปศัพท์ของคำศัพท์คำนั้นนะคะให้มีความสละสลวยให้มีความสวยงามนะคะรักษารูปศัพท์ของคำนะโอเคอันนี้เป็นตัวการัน1ตัวไปดูประเภทที่2นะคะก็คือลักษณะของคำที่มีตัวการัน2ตัวได้แก่คำว่าอมรินทร์ให้เด็กๆสังเกตนะคะตัวที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะอมรินทร์ตรงนี้นะคะแปลว่าพระอินทร์เนาะเป็นคำไวยพจน์ก็จะใช้ตัวทอทหารรอเรือการันนะคะประวัติศาสตร์ก็จะใช้ตอเต่ารอเรือการันอันนี้เป็น2ตัวนะลูกนะภาพยนตร์ก็จะเป็นตอรอการันเห็นไหมตัวนี้นะคะรัตนโกสินทร์ใช้ทอทหารรอเรือการันนะคะสายสิญจน์ที่เอาไว้กันผีเนี่ยนะคะก็จะใช้จอจานนอหนูเป็นตัวการันเด็กๆจะเห็นได้ว่าลักษณะของการใช้คำนะคะตัวนี้นะคะเราจะใช้พยัญชนะตัวการัน2ตัวนะลูกนะที่เป็นตัวแดงๆตรงนี้นะคะอันนี้ก็เริ่มยากขึ้นมาแล้วนะคะ ไปดูประเภทที่3นะคะก็มีน้อยนะคะตัวการัน3ตัวก็คือคำว่าพระลักษณ์พระลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็นชื่อตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นน้องชายของพระรามนะคะมีความหล่อเหลาเอาการไม่แพ้พี่ชายนะคะพระลักษณ์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของตัวการัน3ตัวเห็นไหมคะก็จะใช้สอฤษีมอมาแล้วก็นอนเนนเป็นตัวการันค่ะนักเรียนโอเคหลังจากที่เราได้ทำการวิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับลักษณะของคำศัพท์ซึ่งเป็นคำที่มีตัวการัน1ตัวตรงนี้นะคะตัวการัน2ตัวและตัวการัน3ตัวไปแล้วทีนี้เราจะไปดูลักษณะของการอ่านคำที่มีตัวการันกันบ้างนะคะว่าถ้าเด็กๆเจอคำศัพท์ที่มีตัวการันเวลาเด็กๆเอามาเขียนคำอ่านนะคะคำศัพท์นั้นจะเขียนได้อย่างไรนะคะโอเคเรามาดูคำที่1กันเลยนะคะคำว่าสัปดาห์นะคะสัปดาห์ใช้ตัวอะไรเป็นตัวการันลูกคำว่าสัปดาห์ใช้ตัวอะไรการันคะเปิดไมค์ตอบคุณครูสิใช้ตัวอะไรลูกใช้คำว่า
หอหีบการัน
ใช้
หอหีบการันหีบการัน
สัปดาห์ใช้หอหีบการันใช่ไหมคะทีนี้เวลาอ่านนะคะสัปดาห์ก็จะอ่านว่าสับขีดดาเห็นไหมคะเวลาเขียนคำอ่านจะต้องเขียนสะกดให้ตรงตามมาตราตัวสะกด เวลาเขียนคำอ่านตรงนี้เราจะไม่ใส่ตัวการันลูกนะเราจะไม่ใส่ตัวการันลงไปนะคะก็อ่านเพียงแค่เสียงของมันสัปดาห์อ่านว่าสับขีดดานะคะคำที่1พระอินทร์อ่านว่าพระขีดอินแค่นี้นะคะ
ผู้คน
ไม่มีทรอกรันนะคะ ต่อไปโบสถ์อ่านว่าโบสถ์บอโอโบโบดอโบสถ์ตรงนี้นะคะก็มีพยางค์เดียวก็ไม่มีถอถุงการันนะเวลาเขียนคำอ่านนะคะโศกสันตรงนี้ก็อะไรคะใช้ยอยักษ์เป็นตัวการันใช่ไหมคะตรงนี้นะคะโศกสันอ่านว่าโศกขีดสันแค่นี้เองนะคะเราก็ไม่ต้องอะไรคะเราก็ไม่ต้องใส่ตัวการันที่คำอ่านนะเพราะฉะนั้นนะคะหลักการเขียนสะกดคำนะคะที่เป็นลักษณะของการเขียนคำอ่านคำศัพท์นะจะต้องเขียนสะกดให้ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะไม่ต้องใส่ตัวการันลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวการัน1ตัว2ตัวหรือ3ตัวก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือหลักการเขียนคำอ่านนะคะที่มีตัวการันนะคะประมาณนี้นะ โอเคค่ะทีนี้กิจกรรมของวันนี้ง่ายมากเลยนะคะกิจกรรมของวันนี้นะคะให้นักเรียนเติมตัวการันและเขียนคำอ่านนะคะให้ถูกต้องนะคะตามหลักการเขียนคำอ่านในภาษาไทยนะคะก็จะมีทั้งหมด5คำโอ้ย10คำด้วยกันค่ะไม่ใช่5นะ10คำด้วยกันเป็นกิจกรรมการบ้านสำหรับวันนี้นะคำที่1คำว่าอาถรรพ์นะคำที่2ดึกดำบรรพ์คำที่3ไสยศาสตร์คำที่4มัธยัสถ์คำที่5ปาฏิหาริย์คำที่6ภาพพจน์คำที่7พรหมจรรย์คำที่8อำมาตย์คำที่9สมานฉันท์คำที่10บรรดาศักดิ์คุณครูจะให้เด็กๆเติมพยัญชนะตัวการันนะคะลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องก็จะมีทั้งตัวการัน1ตัวและตัวการัน2ตัวนะลูกพร้อมกับให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำศัพท์นั้นด้วยนะคะว่าอ่านอย่างไรเช่นคำที่1คำว่าอาถรรพ์เด็กๆก็เติมตัวพยัญชนะตัวการันตรงนี้นะคะแล้วข้างๆตัวนี้เด็กก็เขียนคำว่าอ่านว่าจุดๆอะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูตัวอย่างนะลูกนะโอเคนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องนะคะการวิเคราะห์คำตัวการันหรือการอ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันนะคะคุณครูก็ขอจบนะคะคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ